เลยนะครับ ข้างที่สอง ชั้นที่สองนะครับใส่เข้าไปรอบนี้ก็ วางทั้งหมด7เส้นเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปนะครับชั้นที่สองหรือว่ารอบนอกนะครับ จัดใส่เข้าไปเลยนะครับ3เส้นนะครับ เส้นที่4นะครับ4เส้น เส้นที่5นะครับ5เส้นที่6นะครับ วางเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เส้นที่7นะครับ ใส่เข้าไป ครบนะครับ โอเค เท่ากันแล้วนะครับเราก็จะมัดให้แน่นเลยนะครับโอเคลงมานิดหนึ่ง ได้ที่นะ ก็จะทำด้ามนะครับ ทำเป็นด้ามตอกนะครับ การล็อกให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ ก็จะพันลงนะครับลักษณะเฉียงเอียงลงนะครับ ก็จะพันไขว้กาบาททับกากบาทนะครับ ลักษณะไขว้กากบาทนะครับขึ้นไปนะครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ในการเข้าต่อก้านลานข้างที่สองนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับข้างที่2นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นงานก้านลานเม็ดแตงนะครับฟังเสียงดูครับ เสียงก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยว